เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันเซฟิโลปี 01 ครับกับราคาถูกๆ 23,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยบอดี้เดิมๆบางๆไม่มีชนหนักเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 23,000 บาทขับใช้งานเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบายครับรถมันบ้านเดิมๆฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย เครื่อง V6 2,000 cc ครับ แรงๆนะครับ ขับดีวิ่งฉิว ช่วงล่างแน่นหนึบ ตัวบอดี้สวยครับ คันหน้าบางๆนะครับ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ